คลิปในวันนี้ทำอะไรดีว่า เล่นเกมเหรอ เล่นเกมก็ดีนะ ว่างอะ ก็น่าจะว่างนะวันนี้หรือเปล่าวะ วาดรูปเหรอ วาดรูปก็ดีนะ งั้นขอเวลาไปวาดแป๊บหนึ่ง โอเควาดเสร็จละ งั้นก็ไปดูกันเลย ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับอีกวันหนึ่งที่โคตรแสนธรรมดาของผม ผมก็กลับมาลงคลิปเหมือนเดิมแล้วนะ ก่อนจากกันไปเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ งั้นก็บาย